สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูนะคะจะมาสอนเกี่ยวกับการเรียงลำดับเศษส่วนนะคะ เมื่อวานคุณครูได้สอนเรื่องการเปรียบเทียบไปแล้วนะคะ ว่าให้นักเรียนดูตัวมากยังไง ตัวน้อยยังไง ถ้าตัวส่วนเท่ากัน หรือถ้าตัวเศษเท่ากันนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องการเรียงลำดับเศษส่วนนะคะ เรามาดูนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เขาให้เราเนี่ย เขียนเศษส่วนส่วนที่ระบายสี แล้วเรียงลำดับเศษส่วน นักเรียนจะเห็นว่าภาพที่หนึ่งเนี่ยเขาแบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่ส่วนคะนักเรียน แบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่ส่วน ส่วนก็คือสี่ค่ะ ระบายสีทั้งหมดกี่ส่วนคะ สองก็ใส่ด้านบนเป็นเลขสองค่ะ ต่อไปนะคะ รูปที่สองนะคะ รูปที่สองนักเรียนจะเห็นได้ว่าเขาแบ่งทั้งหมดกี่ส่วนคะนักเรียน กี่ส่วนเอ่ย แปดส่วนใช่ไหมคะ เราก็เขียนเลขแปดค่ะ ต่อไประบายทั้งหมดสองส่วนนะคะ ต่อไปรูปที่สามค่ะ รูปที่สามเนี่ยมีทั้งหมดหกส่วน ระบายไปสองส่วนนะคะ ก็ใส่สองด้านบนนะคะ ทีนี้คำสั่งในข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกให้เราเนี่ย เรียงลำดับนะคะ เศษส่วนจากน้อยไปหาเศษส่วนที่มากนะคะ ทีนี้คุณครูได้บอกไปแล้วว่าถ้าตัวเศษหรือตัวบนเท่ากัน ให้เราดูตัวด้านล่างนะคะ ด้านล่างนะคะ เลขยิ่งมากค่ายิ่งน้อย เลขยิ่งน้อยค่ายิ่งมาก มันจะตรงข้ามกับความเป็นจริงที่เราคิดว่าสี่เนี่ยมากสี่น้อยกว่าแปดใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วถ้าสี่อยู่ข้างล่างสี่จะมีค่ามากกว่าแปดนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้นะคะ เขาบอกให้เราเรียงจากน้อยไปมาก สี่ แปด หก ตัวไหนมากคะ ถ้าน้อยเราต้องดูมากใช่ไหมคะ เพราะว่าตัวล่าง มันจะตรงข้ามกับความเป็นจริงนะคะ น้อยเราก็ต้องดูตัวมาก เพราะฉะนั้น สี่ แปด หก ตัวไหนมากที่สุดคะนักเรียน อ่า แปด แล้วก็นำเศษสองส่วนแปดมาเขียนจำนวนแรกเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เศษสองส่วนแปดใช้ไปแล้วก็จะเหลือสี่กับหกอ่า น้อยก็ต้องการมากนะคะ ก็คือเศษสองส่วนหกค่ะ สุดท้ายก็คือเศษสองส่วนสี่ค่ะ อ่า ต่อมานะคะ ในข้อที่สองเนี่ยจะเหมือนกับข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ให้นักเรียนลองทำดูนะคะว่านักเรียนจะมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่จะแตกต่างจากข้อบนก็คือเขาให้เรียงจากมากไปหาน้อยนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเราไปดูข้อที่สามเลยนะคะ ในข้อที่สามนะคะ เราจะเห็นได้ว่าจะมีทั้งหมดสามภาพนะคะสามรูปนะคะ อ่าอย่างรูปที่หนึ่งนะคะเราก็ต้องมาดูว่ารูปที่หนึ่งเนี่ยเขาแบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่ส่วน อ่านักเรียนลองตอบคุณครูสิคะว่ารูปที่หนึ่ง แบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่ส่วน กี่ส่วนคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แต่ละรูปเนี่ยจะเหมือนกันเลยใช่ไหมคะแสดงว่าแต่ละรูปเนี่ยแบ่งออกเป็นทั้งหมดหกส่วนเท่ากันหมดเลยนะคะอ่าเราก็เขียนส่วนหกนะคะ เพราะแต่ละรูปนี่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นส่วนหกเหมือนกันหมดเลยนะคะ ต่อมานะคะตัวแรกนะคะภาพแรกนะคะระบายทั้งหมดออกเป็นสี่ช่องเพราะฉะนั้นเลขตัวบนคือเลขสี่ค่ะ ภาพที่สองนะคะระบายทั้งหมดสองช่องใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันกลางก็คือใส่เลขสองค่ะ ภาพที่สามนะคะระบายทั้งหมดสามช่องตัวบนก็ใส่เลขสามค่ะนักเรียน ทีนี้ข้อที่นี้นะคะเขาให้เราเรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปมากถ้าตัวบนมันแตกต่างใช่ไหมคะตัวล่างเท่าเราดูตัวบนถ้าตัวบนไม่เหมือนกันนะคะน้อยก็คือมีค่าน้อยเลขมากก็คือมีค่ามากมันจะตรงค่ามันจะตรงกับความเป็นจริงนะคะไม่เหมือนตัว เศษ นะคะที่เท่ากันที่เราดูต้องดูตัวส่วนนะคะ ทีนี้นะคะสอง นะคะมีสี่มีสองมีสามตัวไหนน้อยที่สุดก็คือสองรองลงไปก็เป็นสามสุดท้ายก็เป็นเศษสี่ส่วนหกค่ะตามลำดับเลยนะคะก็คือเราก็ดูเลขด้านบนเลยแล้วก็เรียงจากน้อยไปมากเลยนะคะทีนี้ในข้อที่สี่นะคะข้อที่สี่เขาให้เราเรียงจากมากไปน้อยนะคะเราจะเห็นจากภาพภาพเป็นยังไงคะ เหมือนกันเพราะฉะนั้นตัวส่วนน่าจะมีค่าเหมือนกันนะคะและเราก็มาเปรียบเทียบด้านบนนะคะ ต่อไปนะคะในหน้าถัดไปหน้าที่เจ็ดนะคะเขาบอกให้เราเนี่ยเรียงลำดับเศษส่วนที่กำหนดให้จากน้อยไปหามากค่ะนักเรียนจากน้อยไปหามากนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะเศษห้าส่วนแปด เศษห้าส่วนหก เศษห้าส่วนเก้านะคะ ตัวเศษเป็นการเท่ากันนะคะข้อที่สองตัวส่วนเท่ากันข้อที่สามตัวส่วนเท่ากันข้อที่สี่ตัวเศษเท่ากันนะคะทีนี้เราก็ต้องพิจารณาถ้าตัวเศษเท่ากันดูตัวล่างนะคะถ้าเขาถามน้อยเราต้องดูเลขมากถ้าเขาถามมากเราต้องดูเลขน้อยทีนี้เขาบอกว่าน้อยใช่ไหมคะ มันอยู่ข้างล่างเพราะฉะนั้นอ่าเราก็ต้องหาเลขมากค่ะเลขอะไรมากที่สุดก็คือ เศษห้าส่วนเก้าก็คืออันที่หนึ่งนะคะรองลงมาก็จะเป็นอะไรคะ อ่าแปดเป็นไงกับหก มากกว่าหกแต่อยู่ข้างล่างก็จะมีค่าน้อยกว่าหกเพราะฉะนั้นเศษห้าส่วนแปดก็ใส่เป็นจำนวนที่สองค่ะ ต่อไปนะคะ สุดท้ายก็จะเหลือแค่อันเดียวคือเศษห้าส่วนหกค่ะ อ่ะ อีกสักข้อนะคะ ข้อที่สองนะคะ ตัวส่วนเท่ากันใช่ไหมคะ ตัวส่วนเท่ากันให้เราดูตัวข้างบนนะคะ สอง หก สาม ตัวไหนน้อยที่สุดคะ สอง เราก็เขียนเลยค่ะ เศษสองส่วนเจ็ด เลขถัดไปก็คือเศษสามส่วนเจ็ด เลขถัดไปก็คือเลขเศษหกส่วนเจ็ดนะคะ ข้อที่สามก็จะทำคล้ายๆกับข้อที่สองนะคะ ข้อที่สี่ก็จะทำคล้ายๆกับข้อที่หนึ่งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนลองไปทำเองนะคะ ค่ะ ข้อที่สองครูก็จะเขียนให้ดูเลยนะคะ อ่า เศษสองส่วนเจ็ด เศษสามส่วนเจ็ด แล้วก็เศษหกส่วนเจ็ด เรามาดูข้อที่สามใหญ่เลยนะคะ เขาให้เราเรียงจากมากไปหาน้อยนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นเราก็มาดูข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งนะคะ ตัวบนเท่ากันเราดูตัวข้างล่าง มาก แสดงว่ามากเราจะต้องหาเลขที่ตรงข้ามค่ะ เพราะอยู่ด้านล่าง มากเราก็จะต้องหาเลขน้อย ห้า สี่ หก ตัวไหนน้อยที่สุดคะ สี่ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่เศษสามส่วนสี่ก่อนเลยค่ะ เลขถัดไปก็คือเศษสามส่วนห้าค่ะ ถัดไปก็คือเศษสามส่วนหกค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองตัวส่วนเท่ากัน ให้เราพิจารณาด้านบนค่ะ มาก เราก็จะต้องหาตัวมากก็คือเศษแปดส่วนเก้าค่ะ ถัดไปค่ะ สี่กับเจ็ดอะไรมากกว่ากันคะ เจ็ด เราก็ใส่เลขตรงกลางค่ะ เศษเจ็ดส่วนเก้าค่ะ สุดท้ายก็จะได้เศษสี่ส่วนเก้าค่ะ คุณครูก็ขอฝากการบ้านไว้นะคะ สองหน้านะคะ หน้าที่หกกับหน้าที่เจ็ด ข้อที่หนึ่งถึงข้อสามใหญ่นะคะ แล้วก็ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มผู้ปกครองให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ